โอเคครับ มาต่อข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 เนี่ยเป็นเรื่องเวกเตอร์ เขาบอกว่าเวกเตอร์ u ไม่เท่ากับ 0 เวกเตอร์ v ไม่เท่ากับ 0 แล้วก็ ขนาดของ u ขนาดของ v เนี่ยไม่เท่ากัน นะ แล้วก็ให้เช็คว่าข้อไก่ขอไข่คอควาย ข้ออะไรถูกต้อง นะครับ เริ่มต้น ก่อนที่เราจะทำข้อนี้ได้นะครับ เราต้องรู้สมบัติของ การ dot การ cross กันก่อนนะครับ สมบัติการ dot การ cross มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะทวนให้น้องสั้นๆนะครับ โอเค สมมุติว่า พี่ให้ u เนี่ย dot กับ v ตรงนี้เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์คือ ปริมาณที่มีขนาดนะครับ u dot v เนี่ยสูตรของมันก็คือ ขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ cos เซตานะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็น เวกเตอร์ u cross กับเวกเตอร์ v เนี่ย สูตรมันก็คือขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ sin เซตานะครับ น้องหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเป็น dot cross แล้วไอ้ cross เนี่ยจะเป็น sin พี่ก็มีสูตรการจำครับ เราก็จำว่า dot cross cross sin เลยนะครับ ถ้า dot เนี่ยเอามา cos เซตาแต่ถ้าเกิด cross เนี่ยเอามาเป็น sin เซตานะครับ โอเค สมบัติของมันเนี่ย สมบัติของการ dot เนี่ย มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่จะแจกแจงย่อยๆให้ดูนะครับ มาเริ่มกันเลย โอเค ถ้าเกิด u dot v เนี่ย แล้วมันได้เท่ากับ 0 แสดงว่า u มันตั้งฉากกับ v อยู่ครับ น้องหลายคนก็จะงงว่า เอ๊ะทำไมมันถึง ตั้งฉากกัน แล้วมัน dot กันได้0นะ ก็เราลองแทนสูตรเลยนะครับ สูตรของการ dot คืออะไรครับ ขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ cos กับเซตาเท่ากับ 0 จริงไหม เรามาดูตรง cos เซตานะครับ เมื่อ u กับ v เนี่ยมันตั้งฉากกัน แสดงว่าเซตาเนี่ยมันต้องเป็น 90 ถูกไหมครับ มันต้องเป็น 90 นะ แล้ว cos 90 มันได้อะไรครับ cos 90 มันได้ 0 เนาะ 0 คูณอะไรเนี่ยมันก็ได้ 0 อยู่แล้ว ถูกไหม0คูณอะไรมันก็ได้ 0 เพราะฉะนั้น ข้อสมบัติอันเนี้ยถูกต้องครับ โอเค สมบัตินี้ถูกต้องนะ พี่ขอลบก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค สมบัติอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ u dot v แล้วมันได้เท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v ครับ โอเค เมื่อ u dot v มันได้เท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v เนี่ย มันจะได้ก็ต่อเมื่อ u กับ v เนี่ย มันขนานกันอยู่ u ขนานกับ v นะ น้องหลายคนก็จะงงอีกว่า เอ๊ะทำไม dot กันแล้วมันได้ขนาดคูณกันเนี่ย ถึงขนานกัน พี่ก็ลองสมมุติตัวแปร สมมุติตัวแปรง่ายๆครับu v สูตรของมันคืออะไรครับ u v cos เซตาใช่ไหมครับ เท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v โอเคนะ cos เซตาเนี่ยเมื่อมันขนานกันน้องคิดภาพตามพี่นะครับเมื่อมันขนานกันอันนี้เป็นเวกเตอร์ u นะสมมุติให้เป็นเวกเตอร์ u เวกเตอร์ v พี่ขอเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะครับเวกเตอร์ v เนี่ยอย่างนี้ นะ อันนี้คือเวกเตอร์ v เมื่อมันขนานกันเนี่ยเห็นเซตาใช่ไหมครับเซตาของมันเนี่ยคือ0เซตาตรงเนี้ยคือ0องศา หรือว่าน้องบางคนเนี่ยอาจจะวาดอย่างนี้ก็ได้ครับ u นี้เป็น u อันนี้เป็น v โอ้ยขออภัยครับ อันนี้เป็น v นะครับ มุมเซตาของมันเนี่ยก็คือ180องศามันก็คือขนานกันอยู่ถูกไหมครับถึงแม้ว่ามันจะแบบกางออกแต่มันก็ขนานกันอันนี้ก็คือถือว่าขนานกันอยู่ เพราะความชันมันเท่ากันนะครับ โอเค เมื่อ เรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย นะเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ก็คือเซตาเนี่ยมันเป็น0หรือว่า180ก็ได้พี่ขอเอาเซตาเป็น0นะครับแทนลงไปในนี้นะ เซตาเป็น0 cos 0เนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับ cos 0ได้1นะครับ โอเค cos 0เนี่ยมันได้1แสดงว่า1คูณอะไรมันก็ได้ตัวเดิมถูกไหมครับ ขนาดของ u ขนาดของ v เนี่ยคูณ1มันก็ได้เท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v โอเคนะ โอเค มาดูสมบัติของ u cos v กันบ้างครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค พี่ขอลบแป๊บนึงนะ มาดูสมบัติของ u cos v กันบ้างนะครับ u cos v เนี่ย ถ้าเกิด cos กันแล้วมันได้เท่ากับ u กับ v นะ มันจะได้เท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v เนี่ยก็ต่อเมื่อ u กับ v เนี่ยมันตั้งฉากกันนะครับ ตั้งฉากกันคืออะไรครับคือมุมระหว่าง u กับ v เนี่ยมัน90ใช่ไหม เมื่อ เรามาดูสูตรของคอสนะ ถ้ามุมของมันคือ90นะครับ ไซน์90เนี่ยมันได้1ถูกไหมครับ1คูณอะไรมันก็ได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้นสมบัติข้อนี้ถูกครับ โอเค มาดูสมบัติอีกข้อหนึ่งของการคอสนะครับ ถ้าเกิดพี่บอกว่า u cos v เนี่ย มันได้เท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ u ขนานกับ v ขนานกับ v ก็เหมือนเดิมครับมุมของมันมุมระหว่าง u กับ v เนี่ย มุมระหว่าง u กับ v เนี่ย มันต้องคือ180องศาหรือว่าเป็น0องศาครับ ไซน์0ได้เท่าไหร่ครับ ถ้าไซน์0เนี่ย ถ้าไซน์0เนี่ยมันได้เท่ากับ1ถูกไหมเอ้ยมันได้เท่ากับ0ครับขออภัยมันได้เท่ากับ0ใช่ไหมครับ0คูณอะไรมันก็ได้0เพราะฉะนั้นสมบัติข้อนี้ก็ถูกครับ โอเคครับ โอเคพอเรารู้สมบัติของคอสของไซน์แล้วเนี่ยเราลองมาทำโจทย์ข้อนี้กันเลยนะครับ พี่ขอลบนะ มา เริ่มต้นกันที่กอไก่ครับกอไก่เนี่ยเขาบอกว่ามุมระหว่าง 3u กับ 3v เนี่ยมีขนาดเป็น3เท่าของมุมระหว่าง u กับ v จริงไหม บางคนเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็คิดง่ายๆเลยครับว่า เวกเตอร์ u นะสมมุติว่าให้เป็นอย่างนี้ก็ได้ เราเวกเตอร์ v เนี่ยสมมุติว่าให้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นเวกเตอร์ v นะครับอันนี้เป็นเวกเตอร์ u นะ อันนี้เป็นเวกเตอร์ u อันนี้เป็นเวกเตอร์ v โอเค เราเห็นมุมระหว่างของมันใช่ไหมครับถ้าเกิดเปลี่ยนของมันเนี่ยเปลี่ยนมันเนี่ยเป็น3เป็นมุมเป็น3เท่านะ เปลี่ยนเป็น3เท่ามันก็อาจจะยาวประมาณนี้ปึ๊บอันนี้เป็นเวกเตอร์ u นะครับ v ก็เปลี่ยนเป็น 3v ด้วย v ก็จะยาวประมาณนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามุมเนี่ย มันก็ยังเท่าเดิมกันอยู่ มันก็ยังเท่าเดิมกันอยู่มันแค่แบบอาจจะยาวขึ้นเป็น3เท่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเพราะนั้นเนี่ยข้อกอไก่เนี่ย มันไม่ได้มีมุม ขนาดเป็น3เท่าของมุมระหว่างเวกเตอร์ u กับ v นะครับแสดงว่าข้อกอไก่เนี่ยผิด แต่ ถ้าเกิดเราจะพิสูจน์โดยการใช้สูตรเนี่ย มันก็สามารถทำได้เหมือนกันครับเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะ โอเคมาเริ่มต้น นะ u dot v เนี่ย มันคือขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ cos เซตาถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 3u 3u dot 3v เนี่ย มันก็คือขนาดของ 3u ขนาดของ 3v แล้ว cos เซตาถูกไหมครับ ตามสมบัตินะครับตามสมบัติเนี่ยเราสามารถดึง3ออกมาในค่าสมบูรณ์ได้ครับก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ3อันนี้ก็สามารถดึงออกมาได้ครับปึ๊บ แล้ว cos เซตา นะอันนี้ก็เป็น 3u dot 3v เหมือนเดิม นะแล้ว3เนี่ยเราสามารถตัดกันได้ครับดึง3ออกมาก่อนฟึบเป็น9 9u dot v เท่ากับ9 U V cos เซตานะ9ก็ตัดกับ9ฝั่งนี้ครับ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่า u v เนี่ยมันก็ยังได้เหมือนกับ ขนาดของ u ขนาดของ v cos เซตาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นข้อกอไก่เนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยครับว่ามันเป็นข้อที่ผิดครับ โอเค เรามาดูข้อขอไข่กันต่อนะครับนะข้อขอไข่เนี่ย เดี๋ยวพี่จะพิสูจน์ให้ดูง่ายๆเลยครับ สมมุติว่า พี่ให้เวกเตอร์ของ u ลบ v เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ เวกเตอร์ของ u ลบ v เนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดพี่จะกลับเป็น v ลบ u เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ อันเนี้ย คือเวกเตอร์ของลบ u ลบ v นะครับ แล้วเขาบอกว่า มุมระหว่าง เวกเตอร์ u ลบ v กับ v ลบ u เนี่ยมีขนาด180จริงไหม นะ เราก็ลองมาดูง่ายๆเลยครับเราลองวาดดูเลยอ่ะเนี่ย u ขออภัยครับ u ลบ v เนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็น u ลบ v นะ แสดงว่า u แสดงว่าเวกเตอร์ ขออภัยครับ แสดงว่าเวกเตอร์ที่มันตรงข้ามกับมันเนี่ย คือเราต้องใส่ลบเข้าไปครับ นะอันนี้เป็นเวกเตอร์ที่เป็นตรงข้ามกับมันครับก็คือเป็นเวกเตอร์ลบ u ลบ v นะถ้าเกิดเรากระจายลบเข้าไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ลบ u บวก v หรือว่า v ลบ u นั่นเองครับ v ลบ u เนี่ย กับ u ลบ v เนี่ยมันมีมุม ทำกันกี่องศาครับ180ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นข้อขอไข่เนี่ยเราสามารถตอบได้เลยว่า มุมระหว่าง u ลบ v กับ v ลบ u เนี่ยมีขนาด180โอเคนะข้อขอไข่เป็นข้อที่ถูกต้องครับ กอไก่ผิดนะขอไข่ถูกโอเคมา ต่อกันที่ข้อคอควายกันเลยครับ ข้อคอควายเนี่ย พี่ขอ ใช้สูตรในการแก้นะครับคอควายนะคอควาย เขาบอกว่า u บวก v เนี่ย กับ u ลบ v เนี่ย มีขนาด 90 องศาจริงไหมครับอ่ะ มีขนาดนะครับมีขนาด90องศาจริงไหม พี่ขอ เอาเวกเตอร์ทั้งสองอันนี้ มา dot กันครับอ่ะมันจะได้ว่าอะไร u บวก v dot กับ u ลบ v เนี่ย มันจะได้อะไรครับ มันจะได้ว่าขนาดของ u บวก v คูณกับขนาดของ u ลบ v แล้วก็ dot cos cos theta นะครับ cos theta เนี่ย มันได้ถ้าเกิด cos theta เนี่ยเป็น 90 โอเคนะ cos theta เนี่ยเป็น 90 เป็น 90 นะครับ cos theta เป็น 90 ถ้า cos theta เป็น 90 แสดงว่า มันคือ 0 ถูกไหม แสดงว่ามันคือ 0 ถ้า 0 คูณอะไรมันก็ได้ 0 โอเคนะ ก็คือไอ้ตรงเนี้ย dot กัน แล้วมันต้องได้ 0 มันต้องได้ 0 แต่เผอิญว่าถ้าเกิดเราเอา u เนี่ยบวก v dot กับ v ลบ u เนี่ย ถ้า dot กันเนี่ยเราเอามาคูณกันได้ตามปกติเลยครับ u คูณ u ได้ขนาดของ u กำลังสอง นะ u คูณลบ v ได้ ลบกับ v u นะ v คูณ u ได้บวกกับ v u นะ แล้วก็ v คูณลบ v ได้ลบกับ v กำลังสอง นะครับ อันนี้ตัดโชะโชะ มันก็จะเหลืออะไรครับ ขนาดของ u กำลังสองลบขนาดของ v กำลังสอง นะ แล้วเราเช็คครับว่ามันได้0จริงไหม เช็คนะครับ อันนี้เช็ค แต่จากโจทย์เนี่ยน้องสังเกตดีๆนะ เขาบอกว่าขนาดของ u กับขนาดของ v เนี่ยมันไม่เท่ากันด้วย แล้วก็ เวกเตอร์ u เนี่ยไม่เท่ากับ0เวกเตอร์ v ก็ไม่เท่ากับ0แสดงว่าถ้ามันไม่เท่ากับ0แล้วมันก็ไม่ได้เท่ากันเนี่ย เราก็สรุป ได้แล้วครับว่าข้อคอควายเนี่ยมันผิด นะ ข้อคอควายมันผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องมีข้อเดียวครับ ก็คือข้อขอไข่ ตรงกับช้อยข้อไหนครับ ตรงกับช้อยข้อที่2โอเคนะ โอเคครับ ข้อที่2เป็นข้อที่ถูกต้องครับ